คือคาราบาวเนี่ย ถ้าไม่มีพี่แอ๊ดเนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีความขลังผมผมไม่อยากเล่นหรอกถ้าไม่มีพี่แอ๊ดอ่ะ
ถึงคราวเข้าโรงพยาบาลนะครับ ผมคิดว่าถ้าแกไม่เจ็บจริงๆพี่แอ๊ดไม่จากเวทีนี้ไป
เรียกได้ว่าทำแฟนๆนะคะก็ใจหายใจคว่ำไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเมื่อตำนานเพลงเพื่อชีวิตอย่างแอ๊ดคาราบาวยืนยงโอภากุลขอพักแสดงคอนเสิร์ตเพื่อรักษาอาการหลอดเสียงอักเสบเรื้อรังมานานนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวไม่กล้าหยุดงานไปรักษาเพราะกลัวกระทบวงค่ะแต่ก็ยื้อร่างกายไว้ไม่ไหวแล้วนะคะงานนี้เล็กคาราบาวมือกีตาร์ของวงก็ได้ถามแฟนๆผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าทุกคนโอเคไหมถ้าคาราบาวจะไม่มีพี่ใหญ่แอ๊ดคาราบาว